Test ส่งปั๊ม A10 VD 43นะครับ ใส่ SK 60 Mark T นะครับ จากร้อยเอ็ดนะครับ นี่ FC ปาหารนะครับ ขอบคุณปาหารที่แนะนำลูกค้ามานะครับ เดี๋ยวติดเครื่องเลยครับพี่ ปั๊มชาร์จก่อนนะครับ เรา test ปั๊มชาร์จให้นะครับ ปั๊มชาร์จ 40 50 ได้นะครับเอาเบาเบาเกินประมาณ50ครับปั๊มชาร์จเราไม่ได้ทำอะไรให้นะครับ เราเน้นสองตอนหน้าให้นะครับ เราจะ test ให้ผ่าน 350 นะครับผม ผ่อนหน้าครับผมน้อย พอครับผมเบาลงมาก่อน อีกรอบครับผมตอนหน้านะครับผม 350แจ้งไปนิดนึงก็ได้อีกหน่อยนึง350โอเคครับผมมา ผ่อนหลังครับผม อีก300 350พอครับเบาๆก่อน ขออีกรอบครับผม อีก300 350โอเคครับผมพอครับผมหาเกิน นี่ปั๊มชาร์จนิ่งนะครับเนี่ยเราเบาพัดเราเบาลงมาเฉยๆ ส่ง ครับ ส่งงานนะครับ SK 60 Mark T จากจังหวัดร้อยเอ็ดครับผม